มื้อนี้ก็พามาเอาน้องมีนากินนมจ้า พามาเฝ้างัวน้อยกินนมจ้า สวยให้ลูกกินนมดีๆ เด้อ แม่ตีเด้ บ่ให้ลูกกินนมอ่ะ กะล่ามไว้ในคอกคือเก่าจ้า ว่าถ้าให้น้องมีนาแข็งก่อนจั่งสิเอาไปล่ามทางนอกนำหมู่ สวยเอ้ย ไคแน่อยู่จ้า มื้อนี้บ่ฮ้อนคักปานใด สวย สวย แม่ตีนะ เข้าลูกมีนา เข้าไปเลย เข้าไปเลยลูก บ่ต้องย้าน เดี๋ยวแม่จัดการเอง คันบ่ให้กินนมเนี่ย เข้าเลยลูก มีนาบ่ต้องย้าน เข้าไปเลย เข้าไปเลย เบิ่งแม่สิจัดการเบิ่ง บ่ให้ลูกกินนมติ เตะลูกติ กินเลยลูก กิน อีหล่ากิน กินให้อิ่ม สวย แม่ตีนะ สวยเอ้ย เห็นบ่เนี่ยแส้ เห็นบ่สวย สวยเห็นแม่ถือแส้บ่ เข้าเลยมีนา เข้าเลยลูก เข้าเลย เบิ่งกันนะสวย เป็นหยังคือบ่ให้ลูกกินนม หืม มีนา เข้า เข้าเลยลูก คันเจ็บแน่ก็เป็นอยากดีดอยากเตะลูกจ้า ต้องยืนเฝ้า แม่บ่ให้กินหญ้าเด้ เจ้าของก็กินหญ้าไปติ ให้ลูกกินนมอ่ะ เข้าไปมีนา เข้าไปลูกไป อีหล่าน้อยถืกเตะบ่กล้าเข้าจ้าบัดนี้ ไป เข้าไปลูก เข้าไป แม่อยู่ อยู่ บ่ต้องย้าน แม่บ่ให้กินหญ้านะ เข้าเลยมีนา เข้าเลยลูก เข้าเลย สวยเห็นแส้แม่บ่สวย กินลูกกิน มีนา เข้าลูกเข้า แน่ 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 เตะติ สิเตะติ นี่คือการเตือนครั้งที่หนึ่งตีค่อยๆ กินลูกกินมีนะเข้าไปกินลูกไป สิได้ตีฮอดมีนาได้ปะเนี่ยบ่กล้าไปกินนมเนี่ย บ่นั่นดอกจ้าต้องจับเขาไว้แล้วล่ะมานี่ อยู่ซื่อๆ ใส่ละอีน้อยๆนั่นกินบ่ล่ะเออเข้าไปดูดเลย นั่นละ หยุด ยามแม่ให้กินหญ้าดีๆหนูก็บ่ให้ลูกกินนม ให้ลูกกินนมอิ่มก่อนเธอจั่งกินหญ้า ได้จับเขาไว้ล่ะจ้าบัดนี้บ่ต้องนั่นเลย ส่องเบิ่งอีน้อยก่อนบัดนี้ได้กินหญ้าได้กินนมบ่ เอาแม่ปล่อยให้กินหญ้า อย่าดีดลูกคันดีดลูกอีกแม่สิบ่กิน ไปมีนะกินลูกกินเข้าไปกิน ดูด เออ ห้ามตีลูกนะห้ามเตะนะ สวยเอ้ย กินเลยลูกกินอีหล่าก็คอยกินอย่าเด้อเขาแห้งเขาเจ็บเขาก็เตะเอา นี่ล่ะจ้าแต่ละมื้อก็ได้มาเฝ้าจั่งซี้แหล้ว ผลัดกันมายายมาแหน่ เจ้าของมาเองแหน่จ้า อันนี้ก็ยังดีอยู่จ้าบ่ได้รีด ไอ้โตแม่ขาวนั่นต้องรีดจ้าต้องรีดนมให้เพราะว่าหัวนมมันใหญ่ลูกคาบบ่ได้ อันนี้ก็ให้กินเองดูดเอง แน่แน่แน่ไปเฮ็ดเขาแฮงอะเขาก็สิเตะ พอดีกันจ้าแม่กับลูก อีหล่าอย่าสะอย่ากินเหี่ยหลายสวยเอ้ย ว่าสิปล่อยแล้วก็ห่วงจ้า ห่วงย้านว่าย้านถูกเตะ ย้านสู้แม่บ่ได้ ก็เลยได้มาเบิ่ง มันก็ฉลาดอยู่เด้จ้า มีนาก็ได้ มันเห็นเฮามา มันก็ฟ้าวลุกขึ้นดูดนม ดูด ดูดลูก ดูด เออ นั่นล่ะ ใส่ใจดูดดีๆ ลูก ค่อยๆ ดูด สิได้เปิดน้ำไว้ละจ้า บัดนี้น้ำมันหมดไปบุนี่ ไปส่องเบิ่งน้ำก่อน ให้น้องกินนม ให้ลูกกินนมเด้อ โอ้ บ่ทันได้หมดจ้า มีอยู่ มื้อแลงจั่งเปิดใส่เทื่อเดียว นั่นหญ้าก็ตัดไว้ให้จ้า ยายตัดไว้ให้ มันอยากแก่ก็เลย อันนั้น กินบ่ดีปานใดจ้า แต่ว่าก็ไคก่อน ได้กินฟางอยู่ดอก ฝนตกซ้ำมาอีกก็สิไคอยู่จ้า ก็สิได้หญ้าโป่ง อันนี้ก็หัวก็ตกกันแต่มื้อพุ้นล่ะจ้า แต่มื้อก่อนพุ้นบ่ทันได้ตกอีกอยู่ มื้อนี้ก็เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่จ้า บดๆ แดดๆ ครึ้มๆ มืดๆ ฝนตกลงมาอีกเทื่อสองเทื่อก็สิได้ไถอันนาไว้ล่ะจ้า สิได้ให้เพิ่นมาไถไว้ เสบียงก็ร่อยหรอแล้วล่ะจ้า เหลืออยู่ห้องน้อยๆ อันนี้ก็ต้นบักมี่ อัน ปีบั่งหั้นดกหลายจ้า บัดนี้ดกหลาย อันบ่อนได้อันบิดหน่วยมันออก บัดนี้ต้นมันก็เลยตาย มันคืนมาอยู่ซีกหนึ่งจ้า อันนี้ก็สิทาน ให้เด็กน้อยกินนมจักหน่อยก่อนล่ะจ้า จั่งสิได้เข้าไปหาอันซักผ้าเมี้ยนเฮือน เฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้บักหล้าน้อย กินลูกกิน คนเก่ง เออ จั่งซั้นล่ะ ฮู้จักจังหวะแล้ว สวยเอ้ย สวย อีหล่าก็ใส่ใจกินเด้อลูก อย่าดูดเล่นดูดหัว ดูดดีๆ แน่ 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 มีนาก็ได้ ก็เฮ็ดเขาแฮง เขาก็เจ็บ อันนี้ก็ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ให้ลูกสามโตละจ้า นี่โตแรกเป็นโตผู้ อีกสองโตเป็นโตแม่จ้า ก็ให้ลูกดีอยู่จ้า แต่ว่าแฮ่งงัวแฮ่งเป็นแบบว่าอยากอันนี้ บ่ค่อยอันนั้นปานใด อยากเป็นอยากพื้อวื้อพะว้า อยากเป็นเสียเส้นแหน่ แต่ว่าคันเฮาถือแส้ถือหยัง เฮาฮ้ายแหน่ก็สิย้าน ก็สิฟังอยู่ งัวกระเทิน <laughs> กินดีๆ ใส่ใจกินลูก สวยเอ้ย สวย สิบ่ได้กินหญ้าเด้อ สวย มื้อหนึ่งยายว่าเตะลูกล้มปองง่องเลยจ้ะ <laughs> มันก็สิใจฮ้าย มันเจ็บ สวยนะ บ่ได้ดอกจ้า จะไปจับเขาให้งัวน้อยกินนมก่อน นั่น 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 ไปจับเขาให้อีน้อยๆ กินนมก่อนจ้ะ มา มันก็นั่นอยู่เด้จ้ะ มันก็ให้จับให้หยังอยู่คันนั่น มันต้องปากว่ามือถึง อีนี่มันจั่งสิย้าน แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ตีได้หยังดอก แน่ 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 ดีดลูกติ ฮะ นี่ก็สิให้อีหล่าน้อยกินนมจักหน่อย แล้วก็สิเข้าไปหาเฮ็ดงานบ้านละจ้า จั่งใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า